You know the song is not.
Hello everyone, welcome to English Classroom by Teacher ทิพย์สุวรรณสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ให้ทายว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรคะเด็กๆอ่าดูจากฉากด้านหลังค่ะ เรามาฟังกันค่ะว่าสองคนด้านหลังเนี้ยเขาคุยอะไรกันนะคะอ่าผู้หญิงคนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ทำไมคุณพี่หล่อจังเลยคะ เป็นแฟนกับหนูไหมคะ โอ้น้องไม่ได้หรอกเพราะว่าน้องไอ้ท้องอยู่นะอ้ายคุณพี่มองยังไงคะ น้องไม่ได้ท้อง น้องแค่อ้วนนะสองคนนี้เขาคุยกันใช่ไหมคะ แสดงว่าวันนี้เราน่าจะเรียนกันเรื่องอะไรคะเด็กๆอ่าเรียนกันเรื่องอะไรคะ conversation นั่นก็คือบทสนทนานั่นเองหรือการสนทนานะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ เจอกันตอนเช้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฮ่าต้องทักทายกันว่า good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนเย็นนะคะ มีสามเวลา มาดูบทสนทนาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ว่าเราจะเรียนกันในบทสนทนาเรื่องอะไรฮ่าดูเด็กสองคนนี้เลยค่ะเขากำลังสนทนากันนะคะ เด็กคนนี้ค่ะ เรียนโรงเรียนบ้านแม่ประจบค่ะ <laughs> มีไหมคะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เด็กคนนี้ค่ะตาบ้องแมวน่ารักมากเลยนะคะ เรียนโรงเรียนบ้านแม่ประจัน <laughs> สองคนนี้โรงเรียนบ้านแม่ประจบกับโรงเรียนบ้านแม่ประจันสนทนาคุยกันค่ะมาดูสิคะว่าเขาคุยกันว่าอะไรโรงเรียนบ้านแม่ประจบนะคะ ถามว่า Good morning, I am I am ตรงนี้ให้เด็กๆใส่ชื่อค่ะ ใส่ชื่อของคนคนนี้ไปเลยนะคะ สมมุติว่าคนนี้ชื่อเอ่อประจบแล้วกันอ่า Good morning, I am ประจบ What is your name? What's your name? แล้วคุณล่ะชื่ออะไรหรอ สวัสดีตอนเช้า ฉันชื่อเอ่อประจบ แล้วคุณน่ะชื่ออะไรหรอ อ่า เด็กคนนี้ค่ะ ชื่อประจัน <laughs> อ่า Hello, my name is ประจัน How are you? อ่าสวัสดี ฉันชื่อประจันเอ่อคุณสบายดีไหมอ่า ถามกลับค่ะ ถามกลับ บอกชื่อเสร็จปุ๊บ ถามปรับ ถามกลับไปปั๊บเลยค่ะ I am โอ้ย เปลี่ยนเสียงค่ะ เปลี่ยนเสียง ประประจันให้ประจบนะคะ ประจบบอกว่า I am เฮ้ย I'm fine, thank you, and you? I'm fine, thank you, and you? ฉันสบายดี ขอบคุณนะ แล้วคุณล่ะ อ่า ประจันค่ะ ประจันตอบว่า I'm fine thank you ทำไมคะ ก็สบายดีเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วก็ขอบคุณนะ ประจบยังไม่จบค่ะ ประจบถามกลับไปค่ะ How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่หรอ หน้าเด็กมากเลยอ่าประจันตอบกลับไปเลยค่ะ I'm nine years old. I'm nine years old. อายุเท่าไหร่คะลูก nine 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 แปลว่าเก้าอายุเก้าขวบหรือเก้าปีนั่นเองนะคะ เป็นบทสนทนาสั้นๆ ถามตอบเรื่องของชื่อ แล้วก็สบายดีไหมทั่วๆไป รวมถึงอายุนะคะ ถามสามอย่างที่เรามาดูใบงานที่ครูให้ไปค่ะ ง่ายอีกมากมายเลย ก็เป็นเรื่องที่ครูเพิ่งสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้เด็กๆเติมคำศัพท์ในช่องว่างค่ะศึกษาจากวิดีโอหรือใบความรู้ที่คุณครูแนบไปด้านหลังได้เลยนะคะ โดยด้านบนนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นสวัสดีตอนเช้าเป็นภาษาไทย ให้เด็กๆเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้านบนนี้นะคะ Good morning แล้วก็ Good afternoon แล้วก็ Good evening สาม good อ่าเขียนลงไปให้ครบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ แล้วก็เติมบทสนทนาที่หายไปค่ะ ประจบกับประแจงคุยกันยังตัวอย่าง แต่เด็กๆจะต้องเขียนชื่อตัวเองนะคะ ไม่ต้องเขียนประจบประแจงมาให้คุณครูนะคะ เขียนอันนี้ใส่ชื่อตัวเองนะคะ ส่วนคนนี้ให้ใส่ชื่อเพื่อนนะคะ แล้วก็เติมบทสนทนาอื่นๆให้ครบค่ะ และเอ่อดูวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กแสดงความคิดเห็นด้านล่างคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าเด็กหญิงอารีกำลังชมคุณครูนัตตี้ที่สวยที่สุด <laughs> อย่างนี้ตัวอย่างนะคะ แล้วคุณครูก็จะบวกคะแนนเพิ่มไปด้วยนะคะ See you next time ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย